ที่กรีซกำลังได้เห็นประชาชนแสดงออกว่าไม่พอใจรัฐบาลมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีประชาชนจับกลุ่มและชุมนุมกันในหลายๆพื้นที่จากกรณีที่มีรถไฟประสานงาชนกัน แล้วมีคนเสียชีวิตไปจำนวนมาก ถึงแม้นายกรัฐมนตรีของกรีซจะออกมาขอโทษและขอให้ประชาชนเข้าใจเหตุผิดพลาดที่เกิดขึ้น พร้อมๆกับได้เห็นรัฐมนตรีของกระทรวงที่เกี่ยวข้องพยายามแก้ไขปัญหาระบบรางค่ะ
ตำรวจใช้ทั้งแก๊สน้ำตาและระเบิดแสงเพื่อตอบโต้ผู้ประท้วงกลุ่มหนึ่งที่ขว้างระเบิดขวดใส่ตำรวจในระหว่างการชุมนุมประท้วงบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาในกรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ สาเหตุของการประท้วงในครั้งนี้เกิดจากความไม่พอใจกรณีที่เกิดเหตุรถไฟโดยสารที่มีผู้โดยสารประมาณ สามร้อยห้าสิบ คน ชนประสานงากับรถไฟขนส่งสินค้าในบริเวณพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าสิบเจ็ด คน ในขณะที่ภาพรวมของการประท้วงส่วนใหญ่เป็นไปอย่างสงบคาดว่ามีประชาชนเข้าร่วมประมาณ หนึ่งหมื่น คนซึ่งประกอบไปด้วยนักศึกษาและพนักงานการรถไฟซึ่งหลายคนแสดงความไม่พอใจรัฐบาลที่เพิกเฉยต่อปัญหาความปลอดภัยในการเดินรถ
Να πάρθουν τα απαραίτητα μέτρα ασφαλείας και στους χώρους δουλειάς και στη γραμμή, αλλά επειδή η εταιρεία βάζει πάνω το κέρδος από τους εργαζόμενους και τους επιβάτες, δεν πάρθηκαν όλα αυτά τα χρόνια.
Νιώθουμε ανίποτη θλίψη για όλα αυτά τα γεγονότα. Είναι τρα... τραγικά. Δεν μπορούμε να, να απαλύνουμε ούτε τον πόνο των οικογενειών που χάσαν τα παιδιά τους, ούτε να τα φέρουμε πίσω. Όμως είμαστε εδώ για να μην αφήσουμε κανένα στοιχείο στο σκοτάδι, να τα αποκαλύψουμε όλα και να φτάσει μέχρι το κόκαλο, να πραγματικά να πληρώσει ο υπεύθυνος που τόσα χρόνια έχει αφήσει το σιδηρόδρομο στη μοίρα του, όλες οι κυβερνήσεις όλα αυτά τα χρόνια.
นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมปล่อยโคมสีขาวขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุรถไฟชนประสานงาในครั้งนี้ เทียนและดอกไม้ถูกนำไปวางไว้ด้านหน้าศาลในเมืองลาลิซาเพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุรถไฟชนประสานงา ขณะที่ตำรวจตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดบริเวณโดยรอบซึ่งนายสถานีของสถานีรถไฟลาลิซาถูกนำตัวไปขึ้นศาลเพื่อรับทราบข้อหาและถูกสอบสวนนานหลายชั่วโมง ด้านทนายความของนายสถานีคนดังกล่าวระบุว่าลูกความให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่ โดยศาลและเจ้าหน้าที่สืบสวนตัดสินใจควบคุมตัวลูกความเป็นการชั่วคราว เพื่อรอการพิจารณาคดี หลังจากถูกตั้งข้อหามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคนจำนวนมาก ซึ่งตามกฎหมายกรีซ หากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง อาจต้องโทษจำคุกตั้งแต่ สิบ ปีจนถึงตลอดชีวิต ขณะที่สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานอ้างแหล่งข่าว ระบุว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนกำลังอยู่ระหว่างการศึกษาถึงความเป็นไปได้ ในการตั้งข้อหาผู้บริหารของบริษัทเฮเลนิกเทรน บริษัทที่ให้บริการขบวนรถไฟที่เกิดอุบัติเหตุ ด้านนายกรัฐมนตรีกรีซได้ออกมาขอให้ญาติผู้เสียชีวิตยกโทษให้ พร้อมทั้งระบุว่ารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเตรียมประกาศมาตรการเร่งด่วน เพื่อยกระดับความปลอดภัยของระบบราง นอกจากนี้กรีซยังเตรียมขอความช่วยเหลือ คำแนะนำ และงบประมาณจากคณะกรรมาธิการยุโรป เพื่อพัฒนาและทำให้ระบบรางของประเทศทันสมัยขึ้น หลังจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นสร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับประชาชน และนำไปสู่การประท้วงทั่วประเทศติดต่อกันนานหลายวัน